5 ดาวยิงทำประตูสูงสุดพรีเมียร์ลีกมีใครกันบ้าง วันนี้แอดจะยก 5 ดาวเตะตลอดกาลที่ทำประตูสูงสุดในพรีเมียร์ลีกตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน จะมีใครกันบ้าง และค้าแข้งอยู่กับทีมไหนช่วงเวลาไหน แอดจะมาสรุปให้ฟังกัน แฟรงค์ แลมพาร์ดทำไป 177 ประตู แฟรงค์ แลมพาร์ดนักเตะมากความสามารถที่ทำไว้ในสโมสรและทีมชาติ เริ่มค้าแข้งด้วยการเป็นนักเตะเยาวชนทีมเวสต์แฮมยูไนเต็ดในปี 1994 แต่ติดทีมชาติอังกฤษรุ่นเล็ก U21 ในปี 1997 และกระโดดมาติดชุดใหญ่ในปี 1999 ตลอดที่เขาค้าแข้งให้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ด ได้แชมป์ยูฟ่าอินเตอร์ โตโต้คัพในปี 1999 มาด้วย และในช่วงปี 2001 เชลซีให้ความสนใจแลมพาร์ดพร้อมดึงตัวร่วมทัพด้วยค่าตัว 11 ล้านปอนด์ ช่วงเวลานั้นลงเล่นให้กับเชลซีไปทั้งหมด 648 เกม ลงเป็นตัวจริง 593 นัด ทำประตูสูงสุดในสโมสรไปถึง 211 ประตู ช่วงเวลาที่อยู่กับเชลซีได้แชมป์มากมายไม่ว่าจะเป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 1 สมัย แชมป์ยูฟ่ายูโรป้า 1 สมัย แชมป์พรีเมียร์ลีก 3 สมัย แชมป์ AF คัพ 4 สมัย แชมป์ลีกคัพ 2 สมัย และแชมป์ FA คอมมิวนิตี้ชิลด์ 2 สมัย และรางวัลส่วนตัวนักฟุตบอลยอดเยี่ยมของสมาคมผู้สื่อข่าวอังกฤษปี 2005 เซร์คิโอ อเกวโรทำไป 184 ประตู เซร์คิโอ อเกวโรจอมทำลายประตูที่ทำผลงานไม่แพ้กัน แต่ที่น่าเสียดายเขาต้องแขวนสตั๊ดด้วยปัญหาเรื่องสุขภาพด้วยภาวะโรคหัวใจ เซร์คิโอ อเกวโรเล่นให้กับสโมสรเยาวชนของอินเดเพนเดเต้ในปี 1997 ถึง 2003 และก้าวเข้าสู่ทีมชุดใหญ่ในปี 2003 ถึง 2006 และติดทีมชาติอาร์เจนตินาชุด U20 ในปี 2005 ถึง 2007 จากนั้นเขาก็ก้าวสู่ทีมชาติอาร์เจนตินาชุด U23 ในปี 2008 แต่ระหว่างนั้นตั้งแต่ปี 2006 ก็ได้มีโอกาสเล่นให้ทีมชาติอาร์เจนตินาชุดใหญ่ด้วย โดยตลอดการเล่นอินเดเพนเดเต้เขาทำประตูไปได้ถึง 23 ประตูในการลงเล่น 54 นัด จากนั้นก็ย้ายไปเล่นให้กับแอตเลติโกมาดริดในช่วงปี 2006 ถึง 2011 ทำไปได้ถึง 74 ประตูในการลงเล่นถึง 175 นัด ต่อมาแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ซื้อตัวมาร่วมทัพในปี 2011 ถึงปี 2021 ซึ่งได้ทำผลงานในพรีเมียร์ลีกไว้มากมาย พร้อมตำนาน 93.20 ที่เรือใบสีฟ้าคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสูงสุดในรอบ 44 ปี และลงเล่นให้กับเรือใบสีฟ้าไปถึง 390 นัดทุกรายการ ทำไปได้ 260 ประตู ช่วงเวลาที่อยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้แชมป์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีก 5 สมัย ลีกคัพหรือคาราบาวคัพ 6 สมัย AF คัพ 1 สมัย และคอมมูนิตี้ชิลด์ 3 สมัย แอนดี้ โคล ทำไปได้ 187 ประตู แอนดี้ โคล ตำนานจอมเก่าของปีศาจแดง ผู้ที่จงรักภักดีต่อสโมสร แอนดี้ โคล เริ่มต้นอาชีพในฐานะนักเตะเยาวชนของอาร์เซนอล เซ็นสัญญาเป็นนักเตะอาชีพในปี 1989 ในปี 1993 นิวคาสเซิลดึงตัวแอนดี้มาร่วมทัพด้วยค่าตัว 1.75 ล้านปอนด์ สถิติสโมสรช่วงเวลานั้น ลงเล่นไป 12 นัด ทำไปได้ 12 ประตู พาเลื่อนชั้นจากดิวิชั่น 1 ขึ้นสู่พรีเมียร์ลีก และในฤดูกาลปี 1993 ถึง 1994 ยังพาทีมจบที่ 3 ได้ไปรายการยูฟ่าคัพอีกด้วย จนกระทั่งได้ย้ายมาเล่นให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยค่าตัว 7 ล้านปอนด์ เป็นสถิติค่าตัวสูงสุดของอังกฤษณเวลานั้น ช่วงเวลาที่อยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้แชมป์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีก 5 สมัย AFC คัพ 2 สมัย คอมมูนิตี้ชิลด์ 1 สมัย และยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีก 1 สมัย เวย์น รูนีย์ ทำไปได้ 208 ประตู เวย์น รูนีย์ เด็กหนุ่มชาวเอเวอร์โตเนียน เวย์น รูนีย์ก้าวขึ้นมาเล่นทีมชุดใหญ่ให้กับเอเวอร์ตันทีมบ้านเกิดตั้งแต่อายุ 16 ปี สร้างความมหัศจรรย์เกินวัยในนักเตะรุ่นเดียวกัน จนไปเข้าตาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด พร้อมดึงตัวมาเล่นด้วยค่าตัว 32 ล้านปอนด์ ซึ่งเป็นนักเตะที่อายุไม่เกิน 20 ปี ที่มีค่าตัวแพงที่สุดในโลกณเวลานั้นในปี 2004 ในการคุมทัพของเฟอร์กี้ เวย์น รูนีย์คือเพชรที่ล้ำค่า พาทีมปีศาจแดงคว้าแชมป์หลายรายการไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีก 5 สมัย ลีกคัพ 3 สมัย AFC คอมมูนิตี้ชิลด์ 5 สมัย ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 1 สมัย ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ 1 สมัย AFC คัพ 1 สมัย และยูฟ่ายูโรปาลีกอีก 1 สมัย อลัน เชียเรอร์ ทำไป 260 ประตู อลัน เชียเรอร์ ตำนานราชาหน้าเป้าแห่งยุคที่ยังไม่มีใครโค่นลงได้ อลัน เชียเรอร์ หากเขาอยู่กรอบ 18 หลา รับรองว่าจบสกอร์แบบคมกริบ ทีมแรกที่เริ่มอาชีพค้าแข้งก็คือเซาท์แฮมป์ตัน ในช่วงแรกทางสาริกาดงยังคงปฏิเสธที่จะเซ็นสัญญาด้วย เชียเรอร์เล่นให้เซาท์แฮมป์ตัน เขาสามารถสร้างชื่อได้ตั้งแต่นัดแรกที่ลงสนามทันที โดยการยิงแฮตทริก และในเวลาต่อมาแบล็คเบิร์นโรเวอร์คว้าตัวเขาไปร่วมทัพด้วยค่าตัว 3.6 ล้านปอนด์ ณ เวลานั้นในปี 1992 และสามารถที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จ ซึ่งเป็นแชมป์แรกและแชมป์เดียวในชีวิตการค้าแข้งของเชียเรอร์ ต่อมาเชียเรอร์ได้ย้ายกลับมาเล่นให้นิวคาสเซิลในช่วงแรกทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุคที่ป๋าเฟอร์กูสันต้องการดึงตัวเช่นกัน แต่เชียเรอร์เลือกจะเล่นให้นิวคาสเซิลยูไนเต็ดทีมรักที่เขาเชียร์มาตั้งแต่เด็ก ถึงแม้ตั้งแต่มาอยู่กับสาริกาดงจะไม่สามารถพาทีมคว้าแชมป์ในรายการอื่นได้ แต่เจ้าตัวก็พร้อมผลิตสกอร์ไว้มากมาย ทำให้เชียเรอร์คว้ารางวัลดาวซัลโวและผู้เล่นแห่งปีในฤดูกาลแรก ทำไป 206 ประตู จากการลงเล่น 405 นัด ถึงแม้เจ้าตัวมีโอกาสได้ค้าแข้งกับทีมอื่น ที่จะประสบความสำเร็จมากกว่า แต่เขาทำตามเสียงหัวใจที่เรียกร้องและความรักที่มีให้กับสาริกาดงตลอดมา อลัน เชียเรอร์ยังคงเป็นที่หนึ่งที่ทำประตูสูงสุดพรีเมียร์ลีกที่ยังหาคนโค่นลงไม่ได้ หากผิดพลาดประการใดทางเราต้องขออภัยอีกครั้ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันเข้ามาเยอะๆนะครับ